สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมากับ OGS Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปใหม่นะครับ ที่สามารถสร้างรายได้ได้โอเคสำหรับคนที่มีเวลาว่างนะครับ หรือว่าตกงาน หรือว่าทำงานอยู่ก็สามารถ หารายได้เสริมได้นะครับ ก็เป็นแอปตัวนี้เลย adpocket นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่100กว่า point นะครับ100กว่า point นี้ทำอะไรได้นะครับ ก็สามารถไปแลกเป็นเงินได้นะครับ ขั้นต่ำก็ 20 บาท ส่วนวิธีการรับ point นะครับ ก็มี 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือโหลดแอปนะครับ ประเภทที่ 2 คือดูโฆษณา นี่ครับดูโฆษณา ดูสักพักนะครับ มันจะจบ ถ้าเรากด skip นี่เราจะได้ครึ่ง point นะครับ ประมาณ 0.5 ครับ 0.05 ถ้าดูเสร็จก็ได้1 point อะไรประมาณนี้ หรือว่า 10 point ก็ไม่แน่เหมือนกันจำไม่ได้ โอเค ใกล้จบแล้ว โอเค ก็กดเด้งออกนะครับ โอเค ก็ได้ point ขึ้นมา1 point ใช่1 point เองเหรอโอเค โอเค แล้วก็จะมีล็อกหน้าจอ2ทีนะครับ กดล็อกแล้วก็กดล็อกอีกที มันก็จะมีปลดล็อกได้แต้มนะ โอเค นี่ครับ ตัวนี้เลยปลดล็อกได้แต้มนะครับ วิธีเล่นเราก็ต้องเปิดหน้าจอค้างไว้แบบนี้นะครับ แล้ว มันจะมีpoint ขึ้นมาให้นะครับ ให้เราเปิดค้างไว้แบบนี้นะครับ พอเรามันมี point แจ้งขึ้นมาว่าเราได้กี่ point เราก็เลื่อนนะครับ point มันก็จะ โชว์ point ให้เราว่าเราได้เท่าไหร่ โอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับแอป Pocket โหลดง่ายได้เงินนะครับ โอเค บ๊ายบาย